ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ นี่ก็จะเป็น power supply นะ ของตัวเครื่องแลกเหรียญเนาะอ่าตัวนี้ power supply นี้ก็จะมีอ่าสามโวลต์เนาะ ก็คือไฟเข้าอ่า N L นะแล้วก็ ground เนาะ ส่วนขาออกก็จะมีห้าโวลต์สิบสองโวลต์แล้วก็ยี่สิบสี่โวลต์นะอ่าตัวนี้ นี่ power supply ของเครื่องตู้แลกเหรียญนะ อ่ะก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็มีมีจำหน่ายนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเชิญช่างเปาได้ อ่ะไอตัวนี้ power supply ตัวนี้ครับ อย่าลืม อ่า เวลาเราติดตั้งเราควรที่จะใช้ต่อกาวร่วมด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ต่อกาวเนี่ย ไฟมันจะรั่ว รั่วลงโครง พอรั่วลงโครงเสร็จปุ๊บ ถ้าเราไปติดตั้งที่พวกตู้ที่เป็นเป็นเหล็กหรืออะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ อ่าช็อต อ่าผู้เล่นหรือผู้ที่มาแลกเหรียญเราได้นะ อ่า เราควรติดตั้งสายกาวก่อนนะครับ ครับ อ่า ก็จะเป็นตัว power supply ตัวที่สองเนาะ ตัวนี้ จะมีอ่า กระแสที่ที่สูงหน่อยเนาะ ก็คือ สิบสอง โวลต์ที่ ยี่สิบ แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์นี่ก็คือ แปด แอมป์นะครับ ส่วน ยี่สิบสี่ โวลต์ก็คือ อ่า สิบ อยู่ที่ สิบ แอมป์เนาะ ส่วน ห้า โวลต์ก็คือ สาม แอมป์ ตัวนี้กระแสจะสูงหน่อย เพราะว่า อ่า จะไปใช้ในกับตู้ อ่า ที่แรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์เนาะ เหมือนตู้ size mini นะ แต่มันจะได้กระแสที่สูงขึ้นนะ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้จะมีไฟเข้านะ มันสามารถที่จะเลือกได้นะว่า เนี่ยเห็นไหม สามารถที่จะเลือกได้ว่า อ่า สองร้อยสาม อ่าสามสิบโวลต์ เอ ซี หรือ อ่าร้อยสิบห้าโวลต์ เอ ซี นะสำหรับใครซื้อมาก็ดูด้วยตรงนี้ อ่า เราก็เลือกบ้านเราที่ อ่า ที่อ่าสองร้อยสามสิบโวลต์ เอ ซี นะ ก็ไฟเข้าก็จะมี อ่า ก็จะมี L N L N แล้วก็กาวนะ ต้องต้องติดกาวด้วยนะ เดี๋ยวไฟรั่วนะครับ ส่วนขาออกเนี่ยก็จะเป็น port นะครับ อ่า ก็จะมี port อ่านี้สามารถปรับ อ่า สามารถที่ปรับอ่าแรงดันได้นะ อ่ะ สองฝั่งเนี้ย อ่า ก็ ถ้าถ้าตู้ size mini ก็จะเห็นคุ้นเคยกันคุ้นเคยกันดีเนาะสำหรับ power supply ตัวนี้นะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถที่จะ inbox หาช่างเปาเอ้ช่างพร้อมชวดได้นะ ช่างพร้อมชวดมีจำหน่าย หน้าตาเป็นวันนี้จะใหญ่ๆหน่อย อ่ะ ก็อันนี้สำหรับไท มาตรฐานเนาะสำหรับตู้คีบทั่วไปเนาะอันนี้ก็จะเป็น power supply สี่สิบแปด โวลต์เนาะ ก็คือมี มีหลายแหล่งจ่ายนะครับ ก็คือ มี อ่า ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ ห้า โวลต์ แล้วก็ สิบสอง โวลต์นะ แต่แอมป์มันจะน้อยกว่าไอตัวเมื่อกี้นี้ อ่า ซึ่งไอไอ power supply ตัวนี้เป็นเขาเรียก standard ของตู้คีบทั่วไปเนาะที่ใช้กันสำหรับแรงดัน ที่หัวคีบที่ สี่สิบแปด โวลต์นะ อ่า นี่ก็จะใช้กัน กันกันเยอะสำหรับตู้คีบ อ่า ทั่วๆไปนะ อ่า ส่วน สี่สิบแปด โวลต์เนี่ย กระแสก็จะอยู่ที่ หก แอมป์เนาะ อ่า ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ หก แอมป์เหมือนกัน ส่วน สิบสอง โวลต์ก็ หก แอมป์ จะต่างกันแค่ตัว ห้า โวลต์นะ ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง สิบสอง แอมป์นะ ตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างเบานะ อ่า ก็จะมีสาม type ให้เลือกนะครับ ก็ สำหรับใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับช่างพร้อมช่วยได้นะ ก็มีขายทั้งทั้งสามแบบ คือเครื่องแลกเหรียญ อ่า power supply เครื่องแลกเหรียญ อ่า power supply ตู้คีบไซส์มินินะ หรือว่า บางรุ่นที่ใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เนาะ ก็แนะนำใช้ตัวนี้ หรือว่ารุ่นของมัน นะเนี่ย ก็มีตัวนี้ก็คือกระแสสูงได้ ยี่สิบ แอมป์เนาะที่ ยี่สิบสี่ โวลต์เนาะ อ่า โอเค ก็ วันนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะ มารีวิวเฉยๆครับ อันนี้ อ่าไม่ได้แถมสายมาให้นะ ก็คือพอซื้อไปปุ๊บก็เสียบเสียบเข้าได้เลยนะ อ่า ครับ วันนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ